ไปที่ค่ายชลลัมพีบราเธอร์กันบ้างค่ะ สดๆ ร้อนๆนะตอนนี้นะคะ ก็ได้มีการ fitting ละครเรื่องใหม่ค่ะ เคราะห์รักและนี่ค่ะ หนุ่มตี๋คนนี้เจมส์มานะคะ มาประกบคู่กับพายรินลดาค่ะ ก็ fitting กันอยู่นะคะ เจมส์รับบทเป็นสิงห์นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะ พายรับบทเป็นริง มีพลังพิเศษด้วย แล้วก็เป็นคนที่คอยเป็นเครื่องรางให้พระเอกพ้นเคราะห์อู้น่าสนใจนะ ละครเรื่องนี้เขาบอกว่าครบรสค่ะ เน้น comedy action ค่ะ แล้วก็เป็นการร่วมงานกับชลลัมพีบราเธอร์เป็นครั้งแรกของเจมส์มาด้วยนะคะ
ก็ดีครับเอ่อด้วยลุคการแต่งตัวก็จะโตขึ้นมาหน่อย
เมื่อกี้ผู้จัดบอกว่าแอคชั่นน้อยแล้วสำหรับเรื่องนี้ของชลพี
ก็จริงๆถ้าถ้าเราดูละครเรื่องชลพีเราจะมักจะเห็นถึงความแอคชั่นตลอดเวลาแล้วก็มีความ comedy ด้วยนะครับจริงๆเขาบอกน้อยก็คือน้อยลงแต่ผมรับรองว่าความมัน
ค่ะ อ่า
สำหรับเอ่อเรื่องนี้ยังมีเยอะแน่นอนครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาร่วมงานกับทางค่ายชลพีก็อย่าลืมให้กำลังใจพวกเราและทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะ